โอเค วันนี้จะเรียนเรื่อง การ แก้ สมการกำลังสองนะคะ ตัวแปรเดียว โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิด เราเจอแบบนี้ x กำลังสองลบยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ใช่ไหม อันนี้น่ะ เราดึงตัวร่วมออกมาได้เลย ก็คือดึง x ออกมาได้ มันก็จะเป็น x วงเล็บ x ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าเราคูณเข้า อันนี้ครูพาทำเข้าก่อนเนาะ อันนี้มันก็จะเป็น x กำลังสอง มันก็จะเป็น x กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นลบยี่สิบ x นะคะ แต่เราก็ไม่ต้องคูณเข้า อันนี้คือเราแก้สมการเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ให้เป็น x แล้วก็หรือ x ลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ ฉะนั้น x ตัวแรกคือ x ตอบศูนย์ x ตัวที่สองคือ x ตอบลบยี่ เอ้ย ตอบบวกยี่สิบนะคะ ฉะนั้นน่ะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงเขียนไม่สวย บวกยี่สิบเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็มา ตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบ เราก็เอาสมการตั้งต้นมาก็คือ x กำลังสองลบยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ เราเอาตัวแรกมาแทนก่อน x เป็นศูนย์เนาะ x ศูนย์กำลังสองลบยี่สิบคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ก็เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นอันนี้เป็นจริง อันนี้ทำให้สมการเป็นจริงนะคะ อันที่สองก็คือ x ลบ x กำลังสองลบยี่สิบ x เท่ากับศูนย์ แล้วเราให้ x เป็นบวกเนาะ ก็จะเป็นยี่สิบกำลังสองลบยี่สิบคูณยี่สิบ เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเนี่ย สี่ร้อย ลบสี่ร้อยเท่ากับศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์เป็นจริง ฉะนั้นคำตอบของอสมการเนี้ย เอ้ย คำตอบของสมการเนี้ย อ่ะ คำ ตอบของ สมการ x กำลังสองลบยี่สิบ x เท่ากับศูนย์เนี่ย คืออะไรรู้ไหม อ่ะ คือศูนย์ และบวกยี่สิบ เราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกข้างหน้าก็ได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ ครูจะให้ตัวอย่างเพิ่ม ตัวอย่างที่สองนะลูกนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เช่น สอง x กำลังสองบวก x ลบหกเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ หกตรงนี้นี่ อะไรคูณกันแล้วได้หกบ้าง สองคูณสาม หนึ่งคูณหกใช่ไหม แล้วสองคูณสามกับหนึ่งคูณหกถ้ามันทำกันแล้วเนี่ย ถ้าสามลบสองมันจะเป็นหนึ่งใช่ไหม อันเนี้ยหกลบหนึ่งมันจะเหลือห้า เราก็มาดูว่าเฮ้ยมันทำกันยังไง แล้วมันได้เป็นบวก x เนี่ย ก็ต้องเป็นใช้สามกับสองใช่ไหม เราก็มาแยกเป็นสองวงเล็บ เราก็มาวิเคราะห์ว่าสองกับสามใส่ x ใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยทำยังไงมันถึงจะเป็นลบใช่ไหม มันก็จะเป็นลบสองบวกสาม วิธีการตรวจคำตอบว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ ให้เราเนี่ยทำแบบนี้ก็คือเอาอ่านใกล้ๆเนาะเขาเรียกว่าใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ครูจะใช้เป็นสีเขียวนะ x คูณ x เนี่ยใกล้คูณใกล้เป็นสีเขียวเนาะ x คูณ x ก็เป็น x คูณ x เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหมคะ ต่อไปไกลคูณไกล ไกลคูณไกลครูใช้เป็นสีนี้ ไกลคูณไกลนะคะ ก็คือลบสองคูณด้วยบวกสามนะคะ ก็เป็นลบหกนะคะ ต่อไป ต่อไปอ่าเปลี่ยนสีก่อนนะ ต่อไปตัวนี้อ้อยใหญ่ ใกล้ๆกับไกลๆ ก็จะเป็นอ่าลบสอง x ขั้นด้วยอะไรคะ บวก แล้วก็สาม x เนาะลบสอง x บวกสาม x ก็คือ x เดียว x เดียวที่มีค่าเป็นบวก ฉะนั้นอ่ะเราก็มาลองลองดูว่าอันนี้มันเป็น x กำลังสอง อันนี้มันเป็นลบหก x แล้วก็อันนี้เป็นบวก x แล้วเราลองเอามาต่อกันดูก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก x ลบหก ฉะนั้นมันก็ตรงกับสมการตั้งต้น ฉะนั้นเราทำถูกนะคะ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบของสมการ โดยการที่เราเนี่ยก็ต้องแยกเป็นสองฝั่งใช่ไหม เท่ากับศูนย์ แล้วก็หรือ x บวกสามเท่ากับศูนย์ ฉะนั้น x ตัวนี้คือ x บวกสอง x ตัวนี้คือ x ลบสาม ทำคำตอบของมันก็คือสองกับลบสามนะคะ แต่เราก็อย่าเพิ่งเชื่อ เราก็ต้องไปตรวจคำตอบก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะยกไปอีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตรวจคำตอบกันเนาะ ก็คือ ตรวจคำตอบนะคะคำตอบก็คือ อ่า มันมีสองกับลบสามใช่ไหม เราก็เขียนสมการตั้งต้นเหมือนเดิม เราเอาสองมาแทนก่อน ก็จะเป็นสองกำลังสองบวกสองลบหกนะคะ ก็จะเป็นสองกำลังสองเป็นสี่